สร้างแล้วสร้าง
สวัสดีค่ะ ก็ พบกับเราช่องวันชัยนะคะ ก็ต้อง กราบขอบพระคุณคุณแม่น้อยนะคะ ส่งกล้วยให้กับ
อันนี้ผมเมื่อนี้ได้อครับ
ทาง
ครับครับนู่น
แม่เพียวนะคะ ที่บ้านทลาดเป็นกล้วย ห้าร้อยคะแนนสามสิบหวีแล้วก็หญ้ายี่สิบห้ามัดนะคะนี่ ทางแม่เพียว มาแล้วนะคะนี่
สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเร็วสวัสดีก่อนสวัสดีสวยสวย
อ่า ขอบพระคุณแม่น้อยมากๆเลยนะคะนี่ กินไหมแม่เพียว น้ำท่วมแล้วไม่ได้อยู่ตรงเก่า นี่นะคะ แม่เพียวกินไหม กราบขอบพระคุณคุณแม่น้อยมากๆเลยนะคะ ที่ เมตตานะคะ หญ้ากับกล้วยมาให้กับพังแม่เพียวนะคะ น้ำท่วมหมอแม่พังไปใช้บ่ได้เลย ลงไปปลาหมองเก่าบ่ได้เลย
อยู่กลางเดิน
น้ำจะท่วมแล้ว
บ้านปุ๋ยก่อนก็สิ
บ้านปุ๋ยอีกสองตรงครับ
เอายังเห็นกล้วยวะ เห็นกล้วยแน่ๆเลย
มีคนออกไปเที่ยว หลายคนหรอ
ออกไป
ขอบคุณแม่น้อยมากๆเลยนะคะน้องฝนมาส่งให้
อันนี้เข้าไปงาน
เรียบร้อยแล้วนะคะแม่น้อยค่ะก็
งานผู้ใหญ่เหมา
รักบาน
แม่
อ่ะพี่ควานขอบคุณแม่น้อยหน่อยค่ะได้รับแล้วนะคะ
ขอบคุณแม่น้อยมากๆนะครับ ที่เอ็นดูพังแม่เพียวนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับร่ำๆรวยๆนะครับ อายุมั่นขวัญยืนเหมือนแม่เพียวนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม
คุณจ้า สงสัยเห็นกล้วยแน่ๆเลยแม่เพียว
คิดว่าเขาหน่อย
<laughs> ก็ มาส่งให้เรียบร้อยนะคะแม่น้อยทั้งกล้วยทั้งหญ้านะคะนี่แม่เพียว ได้รับแล้วนะคะเดี๋ยวน้องฝนก็ จะขออนุญาต กลับเลยนะคะก็สวัสดีค่ะขอบคุณแม่น้อยนะคะ